ลิขิตไพร ลำนำสาละวินตอนที่7อรุณรางแสงสว่างกระจ่างล่า ระยับเปลวตะวันไหวระริก บนแผ่นผืนสายน้ำไกล เรือลำน้อยวิ่งฝ่าสายนาทีที่เริ่มเชี่ยวขึ้นตามลำดับ กระผมซึมซับบรรยากาศที่แสนอุดมและงดงามตระการตา หมีควายตัวใหญ่มหึมาพาลูกน้อยหากินปลาตามสายน้ำตื้น หลายแห่งหลายตอนที่เราต้องลงมาเข็นเรือเพื่อทวนฝ่ากระแสน้ำตื้น มีหลายครั้งเช่นกันที่ปลาใหญ่กระโดดขึ้นมาเป็นอาหารให้เราถึงบนเรือ ความสมบูรณ์ยังคงบ่งบอกถึงทรัพยากรที่มีอย่างล้นหลาม วันนี้หลายคราที่จิตใจกระผมไม่อยู่กับเนื้อกับตัว คิดถึงแต่เหตุการณ์เมื่อคืนที่คล้ายดังภาพฝัน แต่บางสิ่งบางอย่างของร่องรอยเหล่านั้น ยังคงมีประจักษ์ชัดบนเรือนกาย หินก้อนน้อยในอุ้งมือไม่เหลือแล้วในความเรื่อเรือง ทุกสิ่งผ่านพ้นเสมอเหมือนภาพมายา เป็นเพียงภาพฝันตื่นหนึ่งเท่านั้นเอง ระหว่างที่เราแวะทานมื้อเที่ยงริมฝั่งน้ำ กระผมนั่งเหม่อมองสายน้ำกว้าง ที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา ปลาเป็นยังคงว่ายทวนน้ำ ปลาเกล็ดสีสันแพรวๆยังคงกระโดดโชว์ตัวให้เห็นสีสันเรื่อมพลายอยู่เสมอ ดวงตากระผมมองเห็น แต่จิตใจนั้นไซ มันล่องลอยไปไกลแห่งหนใดกันรือ เจ้าผีเสื้อบนใบไม้ค่ำคืนนั้น ยังผกผันโผบินอยู่ในความคำนึงมิเคลื่อนคลาย ความอ่อนละมุนช่างวาบหวาม ชวนร้อนรนในใจกายมิเลือนลาง พรานเฒ่ามานั่งลงข้างๆตั้งแต่เมื่อใดมิอาจรู้ กลิ่นขี้โยฟุ้งประดุจหมอกควัน ปลุกกระผมตื่นฟื้นคืนกลับสู่ปัจจุบัน เสียงถอนหายใจแว่วลอยมาตามลม ก่อนกระแสเสียงแหบพร่าจะเปล่งสำเนียงออกมาว่า เตอะกิแม ชะตากรรมหลายครามักชอบเล่นตลกกับมนุษย์อยู่เสมอนะ หลายครั้งภพชาติก็มิอาจขวางกั้นแรงแห่งศรัทธาที่หลงเหลืออยู่ การเวียนว่ายยังคงเกิดขึ้นเสมอตามแรงแห่งกรรม ภพชาติทับซ้อนยังคงมีอยู่ เพื่อรอให้ใครบางคนมาทำให้กงล้อที่หยุดหมุน ให้กลับมาเคลื่อนไหวไปตามเดิม ไม่มีหลักฐานอันใดมาพิสูจน์ถึงการมีอยู่ของสิ่งเหล่านั้น ผู้ที่มีกรรมต้องกันเกี่ยวข้อง รอคอยการชดใช้ของกันและกันเท่านั้น ที่ย่อมพบเจอกัน พบพานด้วยตัวของบรรดาเขาเหล่านั้น อดีต ปัจจุบัน อนาคต เอกคตา สำหรับสัตว์บางจำพวกยังตั้งมั่นยึดมั่นได้โดยตัวเอง เหมือนดั่งไม้ซีกท่อนเล็กๆ ไปขัดฟันเฟืองที่วิ่งวน จะอย่างไรมิอาจเป็นนิรันดร์ สักวันเมื่อแรงแห่งกรรมส่งผล จนไม้เล็กมิอาจฝืน เฟืองก็ย่อมหมุนวนไปอีกครา การฝืนเป็นไม้ซีกเหล่านั้นมีแต่ความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน ทุกวินาที ทุกกัป ทุกกัลป์ มีแต่ความยึดมั่นถือมั่นในสรรพสัตว์เหล่านั้น มีความรุนแรงกระทั่งยอมแบกรับในสาหัสแห่งกองทุกข์เหล่านั้น สิ่งที่เตอะกิแมพบเจอก็เช่นกัน วัฏสงสารเกี่ยวโยงผูกพัน สัญญาก่อเกิดซึ่งตัวตน สาวน้อยเล่ปยา ผีเสื้อตัวน้อยนั้นก็เช่นกัน บางสิ่งที่ผูกพันเกินกว่าภพชาติจะขวางกั้น เตอกิแมในภพชาตินี้ ย่อมไม่ใช่บุรุษผู้อหังการเช่นภพชาติที่ผ่านมา แต่กลับกัน แม่ผีเสื้อตัวน้อยกลับยึดมั่นถือมั่นในสัญญา ข้ามภพข้ามชาติเหล่านั้น เตอกิแมเองต่างหากกลับเป็นผู้ระราน และทำให้เกิดเหตุการณ์วิปโยคเหล่านั้น แต่บทเหี้ยมโหดแห่งผู้ร้ายกลับกลายเป็นดอกไม้งามเบ่งบานในใจใครบางคน กรรมเลยมิอาจหมดสิ้น ในเพียงภพชาติเดียว ผีเสื้อตัวน้อยถูกเชยชมเด็ดดอมดมแล้วทิ้งขว้าง อาจเพราะภาระหน้าที่หรือชะตากรรมส่งผล นั่นคือเรื่องราวของอดีตชาติ แต่ในดวงจิตที่อยู่ในร่างนี้กลับเจือปนด้วยสายใยบางเบาที่มิอาจมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เหตุใดกันเตอกิแมจึงรั้นที่จะพักให้ได้ณหินก้อนนั้น เหตุใดกันการทัดทานของพรานเฒ่าในครานี้ จึงส่งผลมิให้เตอกิแมเดือดดาล ทุกสิ่งย่อมมีเหตุผลของมันเสมอ เธอผู้นั้นออกมาตามหาเพราะความสวยล้ำและสูงค่า จึงถูกย่ำยี เตอกิแมเอ๋ย สิ่งเหล่านี้คือบาปกรรมที่ถูกก่อเกิดขึ้นในคืนนั้น เตอกิแมเองย่อมรู้ดีว่าภพชาติที่ผ่านมา เตอกิแมคือใคร เพราะเตอกิแมเองก็เช่นกันที่เป็นทั้งผู้สร้างสรรค์ และเป็นทั้งผู้ทำลายสรรพชีวิตเหล่านั้น ทุกอย่างยังคงรอการชดใช้ ชดเชยเสมอ กระผมนั่งมองพระอาจารย์ในคราบพรานเฒ่า ไม่อยากต่อล้อต่อเถียงอันใด สิ่งที่ผ่านมาแล้วให้มันผ่านเลยไป ทำได้เพียงฉีกยิ้มเยาะเย้ย โชคชะตาเท่านั้นเอง ใครกันบ้างเล่ามิมีกรรมเป็นของตัวเอง ใครกันบ้างเล่าหนีกฎแห่งกรรมเหล่านั้นพ้น แล้วไง ชีวิตนี้มีชีวิต แค่ชีวิตเดียว ชดใช้แค่ที่ทำได้ ลมหายใจที่มี ถ้าเก่งพอก็มาลองพรากมันไป จะกังวลทำไม ใครบ้างกันเล่าที่หนีพ้นความตาย พรานเฒ่าหันหน้ามามอง สายตาคมปราบจ้องกระผม กระผมแลบลิ้นใส่ แล้วลุกสะบัดเดินออกมา เสียงหัวเราะเยาะของกระผมดังก้องฝั่งธารสาละวินแห่งนี้ วิหกขับขานท่วงทำนองแห่งพงไพรทึบร้าง บางแห่งของลำน้ำเรายังพบร่องรอยของมนุษย์ตามริมชายตลิ่ง มนุษย์บางเผ่าพันธุ์ยังรอคอยการค้นพบจากโลกภายนอก กระผมสั่งทูเลให้เบนเรือเข้าฝั่ง สายตาที่กวาดเห็น กระผมวิ่งลงจากเรือเข้าไปในป่าทันที ทุกคนตกใจในท่าทีของกระผม พรานเฒ่าวิ่งตามมาติดๆ จะแข่งวิ่งกันหรือโดซาน ทูเลตามมากับลูกน้องอีกสองคนที่เหลือคงให้เฝ้าเรือ เสียงอย่างกับกระรอกร้องเรียกคู่แว่วดังในป่าเป็นระยะระยะ มีรอยเท้าเล็กๆบนพื้นดินตรงหน้ากระผม พุ่มไม้ข้างหน้านั่นกระผมมีความรู้สึกว่าถูกจ้องมอง ในป่านี้ เรามิอาจใช้เพียงสายตา แต่เราจำต้องเปิดประสาทสัมผัสที่มีทั้งหมดให้กว้างมากเท่าที่มากได้ พรานเฒ่าเดินมาขนาบข้างกายกับผม ทูเลสมกับเป็นนักรบคู่กายกับผมเสมอ เพียงดูจากท่าทีที่ตื่นระวัง และสายตาที่กระผมจับจ้อง ทูเลนำลูกน้องอีกสองคนเข้าล้อมพุ่มไม้เบื้องหน้านั้นไว้ พรานเฒ่าก้มลงสำรวจรอยเช่นกัน สายตาแกจับจ้องพุ่มไม้เบื้องหน้ามิวางตา ก่อนหน้าที่กระผมเห็นบนริมฝั่ง เด็กน้อยตัวจ้อย ไร้เสื้อผ้าอาภรณ์กลางป่าเขารกทึบขนาดนี้ ใครกันปล่อยเด็กน้อยมายืนเดียวดายท่ามกลางไพรกว้าง อีกทั้งรอยเท้าที่เห็นย่อมมิใช่มายาไพร พุ่มไม้สั่นไหวเล็กน้อย กระผมเยื้องย่างแช่มช้าเข้าหา วินาทีนั้น ไม้ไผ่ปลายแหลมพุ่งตรงออกมา มีดกุรขาปะทะไม้ไผ่ลำนั้นทันที ทูเลคำรามก้อง ปืนในมือนักรบคู่ใจขึ้นลำเสียงกังวานไพร ก่อนนักรบแห่ง เราจะลั่นไกกระผมกระโจนใส่พุ่มไม้นั้นทันที ระยะระหว่างกระผมและทูเลไกลเกินไป มีทางเดียวคือกระผมต้องขวางทางปืน เชื่อมั่นอย่างเต็มที่ต่อให้อย่างไร สหายแห่งเราเหล่านี้ย่อมไม่ทำร้ายเราอย่างแน่นอน ภายใต้พุ่มไม้ กระผมโอบกอดบางสิ่งบางอย่าง ผิวสัมผัสลื่นและนุ่ม ก่อนกระผมจะร้องโหยหวนลั่นป่ากว้าง ไอ้เจ้าสิ่งในอ้อมกอดมันกัดกระผม ก่อนที่มือกระผมจะจับคอมันและหมุนย้อนกลับ สัมผัสนี้ชัดเจน และสองตาที่จ้องมองก็ชัดเจนเช่นกัน มนุษย์ คอมแบทขนาดเบอร์ 43 ของทูเลเตะเข้าข้างไอ้ตัวที่กระผมนอนทับ และมันงับเต็มเขี้ยวที่ไหล่กระผม หนังสีดำกระทบเนื้อเสียงดังพรัก ไอ้นั่นคายปากออกชักตาตั้งทันที กระผมเบี่ยงตัวลุกขึ้น ทูเลกระชากมือเดียว ร่างน้อยถูกแขวนโตงเตงในอุ้งมือทูเล มีดคมกริบในมืออีกข้างของทูเลเงื้อกลับหลังในลักษณะการจ้วงแทง กระผมเข้ากำคมมีดนั้นทันที ทูเลปล่อยมีดในพริบตา สะบัดเด็กน้อยกระแทกพื้นดินเสียงดังปับ คมมีดบาดมือกระผมจนเลือดอาบ ทูเลหน้าซีดเผือด พรานเฒ่าพุ่งเข้ามาทำแผลทันที กระผมสั่งให้ทูเลมัดไอ้เด็กน้อยคนนี้ไว้ ระหว่างกระผมนั่งตรงหน้า ทูเลก็มานั่งตรงหน้ากระผมเช่นกัน ตาประสานตา หลายถ้อยคำมิต้องเอื้อนเอ่ย กระผมตบบ่าสหายเราอย่างหนัก เอาคืนเล็กน้อยมิเป็นไรกระมังทูเล ไอ้เด็กนั่นถูกมัดไม่ต่างจากหมู ร่างกายมันเปลือยเปล่ากระผมค่อยๆใช้มืออีกข้างแกะเชือกให้หลวม ทูเลคงมัดด้วยความโกรธ บางแห่งเชือกบาดผิวเป็นทางยาวไม่มีเสียงร้องอย่างที่เด็กทั่วไปควรมี แต่เด็กน้อยคนนี้กลับจ้องมองกระผมเขม็ง เหมือนแววตาสัตว์ที่กำลังประหลาดใจ กระผมสั่งให้เอาชุดปฐมพยาบาลมา ค่อยๆบรรจงใส่ยาให้เด็กน้อยตรงหน้านี้ พรานเฒ่าลงนั่งข้างๆ ลูกน้องสองตัวที่เหลือถือปืนเล็งใส่เด็กน้อย ตาของพวกมันวาว กระผมรำคาญเลยเอตโลพวกมันเผ่นกระเจิง พรานเฒ่าบอกว่า พวกนี้คือเบเซเดอร์ คนป่าพวกนี้คล้ายโรฮิงญาไม่มีศาสนา ไม่มีอารยธรรม เป็นพวกเร่ร่อน คล้ายซาไกของฝั่งประเทศไทย น้อยยิ่งกว่าน้อยในการได้พบเจอ พม่าไม่เคยสนใจในการมีอยู่ของพวกเขา บางครั้งพวกเขาโดนล่าล้างผลาญมากก็มี วิสัยเด็กย่อมเป็นเด็กวันยังค่ำ กระผมแกะลูกอมยื่นไปตรงหน้า กลิ่นหอมคงยั่วยวนจนเด็กน้อยทำจมูกฟุดฟิต น้ำลายไหลย้อยตามริมฝีปาก ก็แหม กลิ่นเชอรี่เชียวนะลูกอมเนี่ย มือที่ถูกมัดไพล่หลังเอื้อมมาไม่ถึง กระผมเอาแตะที่ริมฝีปากเด็กน้อย เจ้าหมอนี่ค่อยๆยื่นลิ้นออกมา กระผมเอาขูดสัมผัสลิ้นเบาๆ หลังจากไอ้หมอนี่เก็บลิ้นเข้าปาก ตามองกระผมใสแป๋ว ปากน้อยเริ่มขยุกขยิก น้ำลายเริ่มสอจนไหลเยิ้มออกมา กระผมอดยิ้มและหัวเราะมิได้ ในความบริสุทธิ์ไร้เดียงสาตรงหน้านี้ ภาพที่ไม่มีหน้ากากของอารยธรรม ภาพที่ใช้ภาษาทางกายสื่อสารกันรู้เรื่อง ภาพที่กระผมมิอาจเห็นในหมู่มวลอารยธรรมชั้นสูง ดินและดินสัมผัสกัน ผลย่อมไม่แตกต่างจากดิน กระผมบรรจงป้อนลูกอมเข้าปากเล็กๆนั่น เหมือนสิ่งของที่ถูกใจเด็กน้อยอ้าปากอีกแล้ว ธรรมชาติดั้งเดิมของมนุษย์งดงาม อิ่มเอมเสมอในทุกรายละเอียด และทุกการสัมผัสที่จับต้องได้ เด็กน้อยตรงหน้าค่อยๆกระเถิบเข้ามาใกล้ๆ ทั้งที่ถูกมัดไว้ด้วยพันธนาการ อีกหนึ่งเม็ดที่กระผมหยิบยื่นให้ เด็กน้อยเอาคางวางบนบ่ากระผม เสียงจับจับดังไม่ห่างจากหู กระผมโอบกอดร่างตรงหน้า สัมผัสอุ่น ทำให้กระผมมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้ง สั่งพรานเฒ่าให้แก้มัด เด็กน้อยโอบกอดกระผมกลับคืน ไอตัวน้อย เจ้าตัวน้อยหลับลงแล้ว ใช้บ่ากระผมต่างหมอน ทูเลคุกเข่าลงข้างหนึ่งแล้วลุกขึ้นเดินจากไป กระผมทันเห็นขอบตาพรานเฒ่ารื้นชื้น ก่อนจะหันหลังให้ ท่ามกลางเสียงพงไพร บ่ากระผมกลายเป็นหมอนรองรับน้ำลายเปียกชื้นของเจ้าตัวน้อย ร่างกายกระผมคงเสมือนดังที่นอนอ่อนนุ่มสำหรับเขา เราสองโอบกอดกันและกัน ท่ามกลางธรรมชาติที่โอบกอดเรา จบตอนที่ 7 ค่ะ